ใครสนใจนะครับสำหรับตัว SCDI 140 นะครับก็สามารถลองเลือกใช้กันได้นะครับ ข้อดีของมันนะครับก็อย่างที่บอกนะครับ ก็มีหัวนะครับที่สามารถถอดได้นะครับ ตัวนี้นะครับแรงบิดนะครับอยู่ที่ 60 นิวตันนะครับแล้วก็ความเร็วรอบนะครับอยู่ที่ 2,000 นะครับ หรือว่าอีกอย่างหนึ่งนะครับ เราสามารถใช้หัวตัวนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ใส่หัวเข้าไปนะครับ ใส่หัวล็อกเข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็หมุนนะครับ แล้วก็ทำการหมุนล็อกนะครับ หมุนล็อกนะครับ หรือนะครับ หรือเราจะไม่ใส่นะครับเอาหัวออกครับสู่ประสิทธิภาพไปหน่อยครับ ใช้ได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับก็มีปรับทั้งได้ทั้ง low นะครับ แล้วก็ทั้ง high นะครับ มีฟังก์ชันของตัวกระแทกด้วยนะครับ มาลองใช้งานสว่านอีกตัวหนึ่งนะครับ ของตัว Masaru นะครับ แพ็กเกจนะครับ ก็เป็นกล่องนะครับ กล่องสีแดงนะครับ ด้านหน้านะครับ เปิดได้นะครับ ที่เขาให้มาด้วยนะครับ ก็จะมี ตัวดอกไขควงนะครับ กับดอกสว่านนะครับSCDI 140 นะครับ สิ่งที่เขาให้มานะครับ ก็มีตัวแบตเตอรี่นะครับ2ตัวนะครับ มีตัวที่ชาร์จ1ตัวนะครับแล้วก็มีตัวสว่านนะครับเดี๋ยว ก็จะมีตัวบอกสถานะของแบตเตอรี่อยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะครับ เวลายิงนะครับ ก็จะมีไฟตรงนี้ออกมาด้วยนะครับทำให้เราเห็นชัดนะครับในการทำงานนะครับ มันสามารถปลดหัวตรงนี้นะครับออกมาได้นะครับ ก็คือเราสามารถใช้งานได้2อย่างก็คือจะเป็นตัวไขควงก็ได้นะครับ หรือว่าเป็นตัวสว่านล็อกก็ได้นะครับ ขอเทออกมาเลยนะครับดูนะครับว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ สำหรับหัวบล็อกนะครับ เราก็สามารถนะครับ ถ้ามันเป็นหกเหลี่ยมนะครับ เราสามารถใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วนนี้นะครับมันก็จะเป็นคล้ายๆเหมือนแม่เหล็กนะครับ ก็จะดูดเข้าไปนะครับ ก็สามารถใส่แล้วก็ใช้งานได้นะครับ ให้ดูนะครับ